ดูคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะคะ วันนี้มาเลยค่ะ มาจะอามาเดค่ะ ป้าดดอกไม้เมื่อนี้ก็สิมาเก็บผักขี้เหล็กด้วยจ้าสะอมมกบานไม่อีกแล้ว เบิ่งดอกไม้ดอกอันนั้นแม่พี่น้อง ดอกอันนั้นแม่ดอกอันข้ามตะวันแม่ เต็มป่าเลยจ้าจ้าจ้า พูดอะ
เอากันห่มแดดแดดแดดไปกั้งให้น้อง
อันนี้ดอกไม้
กั้งกันห่ม
ขอบคุณนะมาโม่บายใจดีจังเลย
กั้งกันห่ม
เอาจับร่มด้วย เอาจับร่มก่อน อืม เก็บผักขี้เหล็กจ้ากลางทางจ้า ผู้ดาผู้ดายอดแม่ ไม่แต่งามๆมันแรงนี่สิได้แกงอยู่นะนี่แกง ยอดมันอ่อนๆเลย แกงเส้นนางเข้มนี่แบบแซ่บๆแซ่บๆเลย ผู้ดาผู้ดา โอ้ย ขมอำลำอำลำหมดแล้ว ขมอำลำ
จับจับห่มนั่น ก็ไปจอดห่มบุญโม่ รถอยู่ไหม
ตอน
เออไปลงรถให้น้อง เนาะ เอารถ
โอ๊ย ตกให้กระเทนะ